ข่าวล่าสุด ชูวิทย์ลั่นกลับมาเป็นฮีโร่ไม่ใช่อีแอบ แนะทางหนีไฟประชาธิปัตย์ไปทำสิ่งที่ตัวเองถนัดในสภา เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในหัวข้อ เรื่องทางหนีไฟ โดยระบุว่า ใครจะรู้ว่าประชาธิปัตย์มีวันนี้ ตอนนี้ยังไม่หายงง เที่ยวโทษกันไปมาด่าอภิสิทธิ์ ส่วนลูกนอกไส้อย่างสุเทพ เล่นเป็นทำตัวสงบ แต่เดินใต้ดิน รวบรวมเสียงแพ็กเป็นมัดให้ลุงตู่ หากหายงง ขอโปรดฟังทางนี้ ในฐานะที่เลือกประชาธิปัตย์ ช่วยเติมเต็มให้หนึ่งเสียง เพราะรู้ว่าแพ้แง่แง่ แม้เป็นพรรคเก่า อย่าทำตัวแบบเก่า ปรับปรุงนิสัยเสียใหม่ ยังพอมีโอกาสกลับมาเป็นฮีโร่ ไม่ใช่อีแอบ เลือกตั้งครั้งหน้ารับประกันไม่เกินสิ้นปีนี้ คะแนนจะกลับมา ตอนนี้ตีบทให้แตก อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ ปล่อยสภาเป็นสวนสัตว์ อย่าวางแผนผิดอีก จะได้ไม่พังซ้ำสอง เพราะหันไปทางซ้ายร่วม ทักษิณเที่ยวหน้าจะกลายเป็นพรรคต่ำสิบ ไม่ใช่ต่ำร้อย หันไปร่วมกับลุงตู่ก็เหมือนถมน้ำลายรดหน้าตัวเอง ต้องไปปกป้องเขาในสภา คิดแล้วดูไม่จืด ผู้ใหญ่อย่างท่านชวน ท่านบัญญัติจะทำตัวอย่างไร ทางหนีไฟของพรรคประชาธิปัตย์คือ กลับไปทำสิ่งที่ตัวเองถนัดในสภา โชคดีมีคนเก๋า เกมประสบการณ์สูงหลายคน ได้เข้าไป ไม่เหมือนพรรคเพื่อไทย ตัวเด่นปาร์ตี้ลิสต์ไม่มีเข้าไปแม้แต่คนเดียว หากสถานการณ์สุกงอม ต้องไปประท้วงที่ข้างถนน อย่าได้รีให้ใครออกหน้าแทน อย่าทำตัวลับๆล่อๆ คิดจะตีกิน แล้วให้เขามาแว้งกัดเอาทีหลัง อย่าไปขว้างแฟ้ม ปาเก้าอี้ ป่วนสภา อย่าให้มีงูเห่าสีฟ้าออกมาเพ่นพ่าน ปล่อยพรรคสีส้มเขาสานฝัน ข่าวแว่วๆ เขาเริ่มมีคนขุดหางูเห่าสีส้ม เพราะหัวหน้าพรรคอาจตกม้าตาย เพราะเรื่องหุ้น อยู่ผิดฝั่ง แค่ทำกับข้าวออกทีวี ลุงหมักยังโดนมาแล้ว เรื่องอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เฮียชูขอบอกเจ๊หน่อย การเมืองเป็นเรื่องหน้าด้าน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ มีเนื้อหาระบุว่า วันนี้ไปไหนมีแต่ชาวบ้านถามชูวิทย์ใครจะเป็นรัฐบาล เรื่องแบบนี้ที่บอกว่ามีกติกามารยาทพรรคใดได้สสมากเป็นอันดับหนึ่งแล้วจะได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลก่อน แต่การเมืองเป็นเรื่องหน้าด้าน ต้องชิงไหวชิงพริบ วิ่งเจรจาต่อรองจนเป็นที่พึงพอใจของทุกพรรค คนทำหน้าที่สำคัญนี้เขาเรียกว่าผู้จัดการรัฐบาล เมื่อสะเด็ดน้ำจึงออกมาร่วมกันจับมือชูหราว่าจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแล้ว พรรคหลังๆแบ่งเป็นสองฝั่ง สองพรรคหลักชัดเจน แต่ถึงกระนั้นยังดึงดันต่อรองเปลี่ยนขั้ว มาร่วมตั้งรัฐบาลกันได้อยู่ดี ที่ย้ายฝั่งกันชัดๆเป็นที่ฮือฮาคือ นายเนวินชิดชอบ ที่ว่าชาตินี้จะไม่เผาผีกับพรรคประชาธิปัตย์ ยังดันมามอบดอกไม้กอดกันได้หน้าตาเฉย ที่สำคัญหยิบชิ้นปลามันได้กระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงคมนาคมไป ก่อนเอ่ยวจีบอกทักษิณว่ามันจบไปแล้วครับนาย กติกามารยาทจึงใช้ไม่ค่อยได้ในการจัดตั้งรัฐบาล ตอนนี้มีพรรคที่รีรีรอรอยังกักอยู่ โดยอ้างว่าต้องรอการตัดสินใจจากกรรมการบริหารพรรค ต้องรอผลอย่างเป็นทางการจากกกต.เสียก่อน มิกล้าผลีผลามตัดสินใจ ชะเง้อหน้าชะงักหลัง เพราะเขาแบ่งขั้วเป็นฝั่งประชาธิปไตยกับเผด็จการ แต่อย่าได้เบาใจ ตอนนี้ไอโฟนแทบไม่คาหู หากได้สมใจ ถึงพระเดชพระคุณ ค่อยมาหาข้ออ้างแก้ตัวกับประชาชนให้ดูดี ที่คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสอง แต่ขอรับเหรียญทองบนแท่นอันดับหนึ่ง แฮชแท็ก แบบนี้ก็ได้หรอคะ ผมต้องขอบอกคุณหญิงว่าทำกันแบบนี้มานานแล้วหรอครับ หนักไปกว่านั้นไม่ได้แข่งขันอะไรกับเขา แต่เดินแอนแอนขึ้นแท่นอันดับหนึ่งไปหน้าตาเฉย แถมอยู่นานกว่ากติกา แล้วจะขอต่อเวลาเสียด้วยซ้ำ แฮชแท็ก แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจตุพรประกาศลาออกช่วยเพื่อชาติ หาเสียงอารีลัน ห้าสิบ ล้านก็ไม่ไปอยู่ด้วย เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ห้องแถลงข่าวชั้น ห้า Imperial World ลาดพร้าว นายจตุพรพรหมพันธ์ ผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อชาติ แถลงข่าวท่าที และสถานการณ์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งว่า ขอประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อชาติ และกองเชียร์พรรคเพื่อชาติ ซึ่งตนได้แจ้งต่อหัวหน้าพรรคและรองหัวหน้าพรรคให้รู้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามภารกิจของตนที่ประกาศไว้คือการรวบรวมเสียงฝั่งประชาธิปไตยให้ไปเทรวมในวันเลือกตั้ง ดังนั้นเมื่อพรรคเพื่อชาติแถลงจุดยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยจึงถือว่าภารกิจตนเสร็จสิ้น ดังนั้นต่อไปนี้ตนจึงเหลือสถานะเดียวคือประธานนปช นายจตุพรกล่าวว่าการไปยื่นยุบพรรคเพื่อชาติของผู้กองปูเข็มหรือร้อยเอกทรงกรดชื่นชูผลในประเด็นครอบงำพรรคเพื่อชาตินั้นถือเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติและฝ่ายกฎหมายที่ต้องไปชี้แจงต่อกกต.อย่างไรก็ตามผู้กองปูเข็มตนก็ไม่ทราบสถานะที่ชัดเจนว่าพ้นตำแหน่งราชการแล้วหรือยังขณะที่เจ้าตัวประกาศว่าพ้นแล้วแต่ทางการข่าวยังมีข้อสงสัยกันอยู่ผู้กองปูเข็มคงไม่ทราบว่าตำแหน่งผู้ช่วยหาเสียงของตนนั้นได้รับรองจากกกต.ดังนั้นการขึ้นเวทีปราศัยจึงกระทำได้ในลักษณะที่ต้องได้รับค่าจ้างซึ่งถ้าตนได้รับค่าจ้างดังกล่าวก็จะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิคนปัญญาอ่อนซึ่งถือเป็นความตั้งใจของตน ดังนั้นประเด็นดังกล่าวจึงไม่ได้น่าวิตกแต่อย่างใด ประธานนปช.กล่าวว่าสถานการณ์การเมืองปัจจุบันนี้ตนต้องการเห็นการแสดงความรับผิดชอบของกกต.เพราะการเลือกตั้ง หกสิบสอง นี้เกินไปกว่าที่ใช้คำว่าเลือกตั้งสกปรกเหมือนปี สองพันห้าร้อย แต่ถ้าจะใช้คำว่าเลือกตั้งโสมมหรือเลือกตั้งอื่นใดที่เลวร้ายมากไปกว่าสกปรกเพราะกกต.ปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นอย่างมากมายในการเลือกตั้งและยังมีการนับคะแนนที่ถูกยุติลงอย่างไม่เป็นทางการในวันเลือกตั้งนั้นทั้งที่เป็นการนับคะแนนที่หน่วยแค่บวกตัวเลขให้ตรงข้อเท็จจริงเท่านั้นดังนั้นเมื่อกกต.ประกาศตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ สามสิบสาม ล้านเศษแต่พอมาวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม กกต.ประกาศอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่สองจำนวนมากกว่า สามสิบแปด ล้านเศษแสดงให้เห็นว่าคะแนนเพิ่มมาเกือบ สี่ ล้านเศษสะท้อนให้เห็นว่าคะแนนเพิ่มมาวันละกว่า หนึ่ง ล้านคะแนน นายจตุพรกล่าวอีกว่าอีกทั้งจำนวนบัตรดีกับจำนวนคะแนนรวม ของแต่ละพรรคนั้นมีความแตกต่างกันมากกว่า สอง ล้านคะแนนหรือแม้แต่จำนวนบัตรที่ใช้กับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ก็ยังมีความต่างกันเกือบ สอง ล้านเช่นกันถึงแม้จะมีการนำคำว่าบัตรเขย่งมาใช้ ซึ่งเกิดมาตนก็เพิ่งเคยได้ยินทั้งที่ในทางปฏิบัติแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดการรับบัตรแล้วไม่ไปใช้สิทธิ์ แต่กกต.อธิบายเพื่อที่จะให้รอดพ้นสิ้นข้อสงสัยแต่ยิ่งสร้างความสงสัยมากขึ้น ดังนั้นการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการเลือกตั้งโมฆะทั้งสองครั้ง ทำให้อดีตกกต.ชุดนั้นถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีการหันหลังออกนอกคูหา แต่ไม่ได้ระบุว่าอดีตกกต.ไม่สุจริต ส่วนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกระบุว่าจัดการเลือกตั้งในวันเดียว ให้แล้วเสร็จทั้งประเทศ อดีตกกต.จึงเชื่อว่าไม่จำเป็น ทำให้เกิดปรากฏการณ์ปิดล้อมสถานที่รับสมัครเลือกตั้ง ไปรษณีย์ที่เก็บบัตรเลือกตั้ง จนทำให้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้วินิจฉัยเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ได้ชี้ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ แต่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เมื่อมีการสงสัยเรื่องคะแนนมาตั้งแต่ต้น และยังมีคะแนนที่งอกออกมาอีก ทำให้เกิดปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล อีกทั้งมีความห่วงใยว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะนำพาสู่วิกฤต คือ พาการเมืองสู่ทางตัน เพราะทั้งสองฝั่งทางการเมือง ไม่ว่าซีกใดได้เสียงข้างมาก ที่ไม่เด็ดขาด ก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้ทั้งคู่ นายจตุพรกล่าวต่อว่า กกต.มีวิธีการนับคะแนนหลากหลายรูปแบบที่จะไปทอนคะแนนของพรรคใหญ่ แล้วกระจายปาร์ตี้ลิสต์ให้กับพรรคเล็กๆ เพื่อให้เกิดปรากฏการณ์ว่ารัฐบาลของคณะสืบทอดอำนาจ มีพรรคการเมืองเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการเมืองจะเดินต่อไปได้ในตอนนี้คือ การจะต้องไปปล้นสมาชิกพรรคอื่นที่เรียกว่ากลุ่มงูเห่า ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สองพรรคที่กำลังถูกกว้านต้อนโดยการต่อรองผลประโยชน์ ผมได้คุยกับฝั่งสืบทอดอำนาจเขาระบุว่าเสียงที่ต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในสภาต้องได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง ซึ่งถ้านับตอนนี้ไม่มีทางถึง ถึงแม้ว่าจะมีการแจกใบแดง เหลือง ส้ม ดำ ขาว ซึ่งเป็นห้าใบที่มีอยู่ในการเลือกตั้งของไทย แต่ผลการเลือกตั้งก็จะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะถ้าแจกใบแดงให้เพื่อไทย ก็ยังเหลืออนาคตใหม่ หรืออื่นๆ ในซีกประชาธิปไตย และถ้ามีเลือกตั้งซ่อม ก็จะเกิดปรากฏการณ์รณรงค์หาเสียงเพื่อพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งครั้งนี้อาจจะเป็นพรรคร่วมฝั่งประชาธิปไตย กับฝั่งสืบทอดอำนาจ ยิ่งจะทำให้เกิดความเสื่อมศรัทธามากที่สุด และผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะนำไปสู่อะไร นายจตุพรกล่าวนายจตุพรกล่าวต่ออีกว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์ได้เปรียบทางการเมืองทุกกระบวนการ แล้วเมื่อประชาชนตัดสินมาด้วยเสียงก้ำกึ่งแบบนี้ แล้วหาจำเป็นต้องไปซื้อสสจากพรรคอื่น แล้วได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันเริ่มต้นของการเป็นนายกครั้งใหม่นี้ จะเป็นวันจบวันสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกัน เพราะเมื่อมีเสียงก้ำกึ่ง หมากกระดานเดินต่อไปไม่ได้ เพราะเสียงข้างมากจะต้องเสียไปถึงสามที่นั่ง คือประธานสภาและรองประธานสภา แล้วต้องเอาบุคคลภายนอก หรือการประชุมในสภา ถ้าจะต้องนับจำนวนสมาชิก ก็อาจทำให้ประชุมล่ม ประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ดังนั้นสมการทางการเมือง เมื่อตัวเลขก้ำกึ่งก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเลือกการสร้างงูเห่าให้เกิดขึ้น ก็จะนำไปสู่จุดจบ เพราะเป็นการสร้างวิกฤตศรัทธาอย่างรุนแรง ดังนั้นคนแรกที่จะต้องรับผิดชอบในขณะนี้คือ กกต.เพราะวิญญูชนอย่างพวกท่าน ย่อมรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นมาแล้ว โดยที่ตนจะไม่เรียกร้องให้ลาออก ผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อมาคือ คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือกลท.เพราะเขียนรัฐธรรมนูญให้ประเทศไทยเดินสู่ทางตัน นายจตุพรกล่าวอีกว่า สำหรับประเด็นเรื่องงูเห่าที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ ตนเองก็ยังไม่รู้ว่าในส่วนของสมาชิกพรรคเพื่อชาตินั้น มีถูกดึงไปบ้างหรือไม่ เสียวอยู่เหมือนกัน ด้านนายอารีไกรนรา รองหัวหน้าพรรคเพื่อชาติฐานะว่าที่สสพรรคเพื่อชาติ กล่าวปฏิเสธถึงการถูกทาบทาม และซื้อตัวเพื่อให้ไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ โดยยืนยันว่าไม่มีบุคคลใดของขั้วการเมืองอีกฝ่ายติดต่อเข้ามา และหากติดต่อมาจริง ตนยืนยันว่าจะไม่ไปร่วมงาน เพราะตนมีอุดมการณ์ชัดเจน ต่อการร่วมต่อสู้กับภาคประชาชน ผมไม่ไปเป็นงูเห่าหรืออะไรทั้งนั้น ต่อให้เสนอเป็น ห้าสิบ ล้านบาท ก็ไม่สนใจ และยืนยันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น นายอารีกล่าวขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้าและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ